ตงตง ตอบแล้วดราม่า โดนโยงคู่รักไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิง ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าสถานะหัวใจยังคงเหมือนเดิมสำหรับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร หลังมีกระแสดราม่ารักร้าวแฟนสาวเบส รักวนีเพราะไร้ภาพหวานบนโลกโซเชียลแถม ยังโดนโยงข่าวเมาส์คู่รักไม่กล้าเลิก เพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิง โดยงานนี้นอกจากเจ้าตัวจะออกมาเคลียร์ทุกประเด็นร้อนให้แฟนๆได้หายสงสัยแล้ว ตงตงก็ยังเผยอีกว่าช่วงนี้ทำงานหนักเลยอยากให้ทุกคนเข้าใจภาระหน้าที่ของตนเองด้วย ช่วงนี้ผมทำงานหนัก ผมจริงจังกับงานละครหนักมาก แฟนๆก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นผมอัพนั่นอัพนี่ลงโซเชียล แต่เราสองคนยังคุยกันอยู่ครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับถามว่าการที่ผมไม่มีเวลามีผลกระทบบ้างไหมเขาก็คงคิดครับว่าผมไปทำงานหนักมากเกิน แต่ก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าละครเรื่องนี้มันหนักมากจริงๆแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย เขาบ่นไหมที่ไม่ค่อยมีเวลา มีนิดหนึ่งครับมีนิดหนึ่ง แฟนๆถามหาเยอะไหมเรื่องภาพคู่ของเราสองคน มีครับแต่ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ เพราะตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย ผมทำงานอย่างเดียวจริงๆ ใกล้ถึงช่วงหยุดยาวแล้วจะมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเพิ่มขึ้นไหม ผมอาจจะกลับบ้านครับ แต่ยังไม่ได้ชวนเขาเลย เพราะทริปนี้ผมตั้งใจจะกลับไปร่วมงานรับปริญญาของพี่ชาย และก็กลับไปค่อนข้างหลายวันก็เลยไม่ได้ชวน คู่เราโดนโยงตลอดเวลามีข่าวดาราเลิก เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดครับ เราอยู่กับปัจจุบันของเรา และผมก็ทำงานจริงๆ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมอาจจะไม่ได้เห็นเราเหมือนเมื่อก่อน ไม่มีรูปคู่ไม่ได้หมายความว่าเลิก ใช่ครับใช่